ค่ะวันนี้จะพามาดูบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ในซอยเกษมสันต์ 2 นะคะ ห่างจาก BTS สนามกีฬานะคะ แค่ประมาณ 150 เมตรเท่านั้นเอง ทำเลดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นบ้านเดี่ยวอยู่ที่พื้นที่ 182 ตารางวาค่ะ หลังนี้เหมาะจะทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการทำเป็นร้านอาหารชิคๆได้เลยนะคะ โอเค ลองไปดูด้านในกันเลยนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นสเต็ปบันไดนะคะ ขึ้นไปที่ตัวบ้านเลยค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้นะคะ เป็นสวนมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ ร่มรื่นเชียว ด้านในนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้นไม้ค่ะ แต่บอกก่อนนะคะ บ้านหลังนี้ต้องมีการรีโนเวทนะคะ บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มาเป็นประมาณ 1 ปีแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องด้านล่างนะคะ สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ คือที่เจ้าของไม่ซ่อมเนี่ย เพราะว่าเจ้าของทราบอยู่แล้วค่ะว่าคนที่มาเช่าหรือมาซื้อยังไงก็ต้องรีโนเวทค่ะ เลยไม่ได้ทำการซ่อมแซมแต่อย่างใดนะคะ มาคุยเรื่องราคากันดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นห้องชั้นบนนะคะ ซึ่งในห้องทุกห้องข้างบนจะมีอยู่ 3 ห้องนอนนะคะ ในทุกห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยค่ะ ห้องค่อนข้างกว้างพอสมควรนั่นค่ะ แล้วก็วิวก็จะเป็นสวนค่ะ สวยๆเลยเนี่ยนะคะ เป็นสวนด้านนอกต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะที่ห้องถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ โอเค สภาพก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นบ้านออกแนวแอนทีคหน่อยค่ะ แล้วก็จะเป็นพื้นไม้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ โอเค อย่างที่บอกนะคะ ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นโซนด้านล่างนะคะ รอบๆบ้านนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านก็จะมีห้องอีกนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะบ้านที่แยกออกมานะคะ ก็คือห้องนี้นี่เองนะคะ สามารถทำเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นโซนเพิ่มเติมได้นะคะ โซนอาหาร โซนกาแฟอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยก็ได้เลยค่ะ สามารถมาปรับปรุงนะคะ แก้ไขได้เลย โอเค มาดูกันด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องกระจกค่ะ แต่ว่าห้องนี้จะไม่ใหญ่มากนะคะ ตื้นๆหน่อย อันนี้จะเป็นหน้าตาของด้านหลังนะคะ อาคารที่อยู่ด้านหลัง เนี่ยค่ะ จะเป็นห้องกระจกนะคะ อันนี้ก็บริเวณโดยรอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อค่ะ อันนี้จะให้เห็นบริเวณรอบๆชัดเจนเลยนะคะ โอเค ขึ้นมาก็จะเป็นบันไดลักษณะนี้ค่ะ ใครสนใจติดต่อกุงได้นะคะ ที่ Kung Grandland Property ค่ะ